เป๊ปซี่โคคาโคลาอยู่ฮัลโหลฮัลโหล
ใครให้มาดิ
กาตรีด
ฮะโอ้ยเดี๋ยวอู้ละ
อันให้แม่พินดอกเป็นผู้ปลูกคะน้าจั่งสิได้กิน เบิ่งแม่บีแล้วบ่เป็นตาได้กินดอกพี่น้อง
เอ้
ย่น้อย
ย
เฮ้ให้โด
โอ้โอ้เงืดลูกหลาน
ฮักกูหลายเนาะเห็นหน้ากูให้ดอโลด
ลูกหลาน
เอ้ย
อ๋อ
ไปแม่รับแขกอยู่นี่
แขกที่ไหนล่ะฝรั่งคักๆ
โอ้สงสัยพาเพื่อนมากินกาแฟ
เขาพาเพื่อนมากินกาแฟมีแต่ปลาร้าเราเต็มโต๊ะอยู่
ยอ
โอ้แห้งใส่ชุดยายพินซื้อให้ไม่ใช่เหรอนี่
อืม
สวย
ยายเอาไปไหม
ตัดผมไหม ตัดผมไหม
ยาย
ฮะ
เอาไปไหมพริกเนี่ย
เออ เอาไปก็
เอาเอาโลด
เดี๋ยวกูจะไปหาดินใส่
นี่
มีความมั่นใจสูงย่านบ่ได้กินแบ่งไปบ้านแม่พินจะสิได้กินของชั่ว
เอานี่ยายเอาไป โรยแล้วเหรอ
ยัง
เอาซอยกันเฮ็ดเนี่ยมึงดูผู้ใดสิปลูกขึ้น
แล้วโอ้แล้วเม็ดผักมาก็ปลูกไม่ได้หรอกปลูกไปปีหน้าก็ได้มั้ง
เออ มันบ่เสียดอก เอาไปปลูกวัดอีพินผุนเม็ดผักนั่น
โอ้หนูสั่งเม็ดผักมาอีกพรุ่งนี้แหละถึง
อุ้ย ปีหน้าก็ได้ลูก
มันบ่เน่าค่ะมันมานั่น
มันมีกวางตุ้ง
ทุกอย่างไม่เน่าหรอก
อันนั้นอะไรน่ะ
ไม่รู้
คะน้า
คะน้าหน้านั้น
ทุกอย่างไม่เน่า
กูย้านหัวตำกันอยู่ ทำงานเร็วๆ กูน่ะเป็นโฟร์แมนเด้อนี่ five man six man พู้น
เดี๋ยวอันขาดแตกหมด
จักหน่อยเขาสิฟาดไม้มาใส่อั่นอีคุมงานอยู่นี่พี่น้อง เอาอีนั่นขูดอีนี่ผ่า มา มาเบิ่งวิธีสองคนมันปลูกผักนะมื้อนี้วันเกิดพ่อใหญ่มัด พ่ออลิศ
เอ้าหนูขีดให้ยายใส่ขีดปนันติ
เขาเฮ็ดเลิกๆเขาเอามือผ่าเอาพู้นบ่ถูกใจเขา เฮ็ดของมึงพู้นมึงเฮ็ดของมึงพู้นมึงอย่ายุ่งนำเขา เอาความหวังดีมึงไปไว้ทางหลังบ้านพู้น <laughs> พี่น้องเป็นพยานเด้อสองแถวแรกสามแถวแรกเป็นฝีมือแม่พิน ที่เหลือเป็นแม่บี อีกสองอาทิตย์เดี๋ยวมาสำรวจงานนั่งรถเมล์มาสำรวจงาน
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
คือหมดไว้แท้
ทางนั้นคือบ่ฮอดนี่วะนะมึงนี่ คือบ่มาซ้ำเกลี้ยงแล้ว
เติม
ปลูกต่อกันหามันโลด มันออกมาก็สิเป็นเม็ดผักคือเก่าต้นผักคือเก่าแหละเออเสียดายพื้นที่
เดี๋ยวเข้ามาชนด
อีกสามปีสิไป <laughs> ผัวมึงลงมาไป แขกมาฮอดบ้านแล้วสิแม่นดอกได้ยินเสียงทักกันอยู่ เอาลงหลุมบ่แม่นเอาไปใส่ปลายดิน โอ้ยตะเลิงเอ้ย
มันติดมือเนาะมือสกปรก
อีกแถวหนึ่งพู้นแหล้วนั่นในมือมึงนั่นเอาถมบัดนี้ ถมให้เขาแหน่แม่พิน หัวด่วน
โอ้ย
โอ๊ยให้แต่หัวขวนเขาอยู่นี่ล่ะ กองก้นกองดากเบิ่งท่าปลูกผักโลด
เออ
มึงบ่งามมึงบ่ได้กินมึงเด้อปีนี้
ตูดชี้ฟ้าไปเลย
โอ๊ยหนีดอกพี่น้องข้อยบ่ไหวแล้ว
ยาย
ฮะ
เรือเขาเปิดให้
แสบตาแสบ